เป็นจังได้ไอ้อ่ะโดยสบายดีนำเปลืซกสีมาต้อนโดยเป็นจังได้คือเงียบคืออันนั้นแท้ช่วงนี้คือบัวบ่มี YouTube มาหลายปันได้จออกไปนี่นะหาออกไปนี่บ่มีหลายคนอยู่บมาหลินมาเยี่ยมมายามมือนี้ยไรคนายคนอยู่หลายคนอยู่เนาะเฮ็ดยังไงไอ้อ่ะคือครัวบ่คือทีเทินครัวกับบ้าแมนมองดังไฟไหมกับบ้าแมน พราะว่าชิม่าเพิ่นชิม่าตัวนั้นแหละเพิ่นเจี่ยวดินเขาดิเพิ่นเทียนครัวไอ้เพิ่นเพิ่นครัวทาวอนนะฮะโอ้ก็เลยง่ายมาพี่มองนี้เลยง่ายมากมองนี้เสี่ยวดินเขาทั้งพุ่นเพิ่นแจ้งมาแล้วบอกว่าจะเห็ดเทียนครัวอยู่หันหายทาวอนบ้างเพิ่นวางแผนการไว้ซื้อแต่ประธานที่แจ้งมือมือมือเห็ดมือใดประธานที่แจ้งโอ้ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทีเขาลบในหักแพงเบิร์สุขุสุขคนเบิร์ทุกมองทุกบอลอะไรพี่น้องวารวมแล้วก็ดีเมื่อนี้พบพ่อกันอยู่ที่บ้านไอ้อาดเพิ่นพี่น้องเนาะก็เลยมาแวะเยี่ยมยามถามข่าวทางไอ้อาดเพิินสักอนเมื่อนี้เงียบพี่น้องเลยบอเห็นยูทูบเบอร์มาเมื่อนี้บอกว่าเป็นยอนอีกย่างพี่น้องเลยโอเคพี่น้องมาหอดจอดถึงไปเที่ห้อยแล้วบอตตองว่าลายให่ห้างพี่น้องเลยทางบบาวกำไพ จะพาพ่อแม่พี่น้องหรือว่าพาเอฟซีเบอร์สขูขสุคนเบอร์ทุกทาน,นแหละเนาะไปนางโอน่งร่มน้ำทางอ้อาดเพลินสะก้อนพี่น้องเลยโอเคพี่น้องอผู้พี่น้องเลยกองดินกนแต่เมื่อนั้นพุ่นยังบอ่อท่านได้แล้วอยู่ยังอยู่ขันโฮมกันกะสิได้อยู่ประมาณสองกองพี่น้องเลยขาดคะนนว่าเนาะมื้อนี่เดินทางมาหาอาดเพลินพี่น้องมื้อนี้เงียบหักต่างจะงหวมีอันนี้พี่น้องเลย แม่นเหตนเกิดขึอนครัวใหม่บอกด้วยว่าจังไดนี่ฮะยังบอกท่านได้หูจักพี่น้องเลยมือนี้มากับพ่อไอ้อาดพอดีพอดีพ,อดพี่น้องเลยพาโถเป็นจังได้ไอ้อาดโดยสบายดีนำเป็ปซีมาต้อนโดย เป็นที begun, ่ไดคือเงียบคืออันนั้นแท้ช่วงนี้คือบัวบ่มี YouTube มาหลายปันไดจออกไปนะฮะหากออกไปนี่บ่มีหลายคนอยู่บอมาหลินมาเยี่ยมมายามกัอนี่มีหลายคนหลายคนอยู่หลายคนอยู่เนาะเฮ็ดยังไงไอ้ฮะคือคั่วบ่คือที่เทินคั่วกับบะแมนมองดังไฟไหมกับบะแมนพอชิม่าคนชิม่ากตัวนั่นแหละคนที่เอาดินเขาดิคนที่เป็นคั่วไอ้คุณเป็นคั่วทาวอนหนะ โอ้ก oh, so ็เลยง่ายมาพี่มองนี้เลยง่ายมองนี้เที่ยดินเขาทั้งพุ่นเพื่อนแจ้งมาแล้วบอกว่าจะเห็ดเทียนครัวอยู่หันายทาวอนบันเพื่อนวางแผนการไว้ซื้อแต่บระธานที่แจ้งมือมือมือไปเห็ดมือใดกประธานแจ้งโอ้แจะทำว่าเพื่อนแจ้งก็คือว่าเพื่อนแจ้งนั่นละบางที่เพื่อนบอกไว้ว่าเพื่อนเชื่เทียนครัวหายเพื่อนเช็ดเทียนครัวทาวอนหายอยู่พุ่นเลย แต่วันนี้ผมต่ว่ายัังทนหูว่ามือใดที่แน่นอนเนาะตเนี้รอถ้าฟังข่าวดีก็แจ้งมาอีกเทื่อนึงสมทบมาเพิ่นละโอ้โหรอถ้าฟังเพิ่นสมทบมาอีกเทื่อนึงพี่น้องเลยว่าเพิ่นจีห้เฮ็ดมือใดแต่วังนี้ทันหูตัวนี้น้อยอ่ะเนาะแล้วแต่เพิ่นเนาะแล้วแต่เพิ่นเพิ่นเหมาะสมนันใดก็แล้วแต่เพิ่นพี่น้องเลย บันใดว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ดอกเนาะงอปลากับเป็มาบองมือนี่ง้อปลากับเป็นมาสองมือเลยดีมาแต่มือนันพุนมาแต่มือนันพุนอืมาแต่มือนันพุนเนาะบะเตียงบนเขามาอยู่บ้างแต่ละมือหรือว่าเขามาบะเตียงบนเขามาสองมือสองมือสองมือแล้งใต้ใช่ไหมเพิ่นลงใต้เพิดประธันกับเนาะ บางเถื่อกับพ่น้องเลย,เลยมีจะคน้นทชมไหมนี่ที่หาคนนี่แหละที่หาคน,นลืมกินยาไปจกักคือฉันแทะกินแล้วบ่กินแล้วกินแล้วเนาะได้อยังกินข้าวตอนเทียงมืนอนี้อ่ะกินกับยังกินลาบตอเสียงคนซื้อมาฝากเสาโอ้ตอกเสียงน้อยเิ่นแข้ามาเพิ่นก็นเลยซื้อมาฝากโดยโดย,โดย ปุ๊กมือไหนปุ๊กมือนี่บ่อไหนคะือวานนี้เป็นเห็ดตั้งแต่วานนี่พุนเป็นเห็ดตั้งแต่วานนี่พุนเนานะใหญ่ฮันจากหันมาอยู่นี่บ้านนี้ค่ะ<ด>คือใช้ได้มากบนหน้าเรนบ่ออยู่ในหันนะก็สิประมาณนั้นแหล,วะ,และ,ะว่าพังไปเลยค่อยๆไปเพื่ออะไรเอาดินอันที่ย่างนี่บ่อันไปถมาออามา,มา,าห,หาร,รือว่าเพิ่นที่เอามาใหม่ดินที่ย่างนี่แหละใกล้จะพออยู่บ่ออ่ะแต่ว่าบ่อพอใกล้เคียง บ่พอกะได้สำหรับเอาวสานั่นเนาะคือสิพ่ออยู่ตามบึงนะพ่อในหันมันก็นยังโน่นอยู่ขุดลงไปอโอ้บ่พ่อกับพอดีละคนของน้ำแล้วพอดี้องน้ำต่อไปคนของน้ำขึ้นมาใช่พอดีคนของน้ำขึ้นมาใช่หันพอดีเลยมีบรือเโครงการของน้ำรือว่านันใดแต่ว่าเตรียมพืชวางแผนไว้ว่าสามอย่างกเกาะเกยของน้ำพื้นครัว ถามยางยแต่ว่ายังบอท่านในผู้มือวันที่น่นอนเนาะอาจะว่าเพิ่นบอกห้ยผู้ข้าวๆแล้วม่นบอมีแผนการไว้สั้นมีแผนการมีโครงการไว้บางทีอีกบนดนประจักพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าเพิ่นกรลังห้ลื้อมากตัวเก้านี่อยวกหายทมดินปาบดินไวท้ทะประมาณนาี้หนะาพี่น้องเลย ตู้บัตรนี้ได้เ่อนครัวแบบหมัดคงแบบถาวรพี่น้องแบบเงอนยุ่งบัตรนี้ค่นนะได้ห้องน้ำอีกบัตรนี้ค่ะดีใจนะไมออ่อาจสีบ่วได้ไปป่าอีกแล้วสีบ่ได้ลำบากไอะไรบัตรนี้ไก่เนี่ยใคแน,โน,โน่นอ่ะผมตูกะลงน้ำข้าวเดียวยังบัว่างนี้ทางนั้นกับคุณข้าพี่น้องเ้าอะไรแมนยูว่าวาว่าวอันดีใจไม่ถ่าดีแล้วหากำเพลินไ,ไหน ไวอ่ะเฮงดีเนะาะพิ่นชุดแหนะล้วแต่เพิน่นนะแม่นบอยอ่ะพิ่นเฮตดตอนไหนกับชุดแหล้วเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นกับเพิ่งพาผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านคือเก่าฮลลแมนยังกะชุดแแล้วแต่เพิ่นคือเก่าฮะลลานะนโดยแต่เรื่องอยากได้กะอยากได้ยีดอกน,อกนอกอ้อยอ่ะเพื่อความสะดวกเนาะของนำ้ำความสะดวกของน้ำจําเป็นขนาดได้พี่นอ้องไอ้ของน้ำจัเป็นขนาดแล้วของน้ำมีแต่ทงหน้าก่อมันอีกเดียวไปทั้งใดก็ดี Birthday, oh? ก็เลยคนมาดําให้ดําหน้านี่เขาแห้งต็๊กประกาฮอดะไปแทเบเอาคนบอก <Man. S 1> มูมูดําหน้าอยู่ใ,ใกล้ยุบยุบอยู่แบไปยืนโดยอยู่แับแห้งอยู่นะ Man, ลแล้วเนาะมนกับลักอายเนาะเขาจ้ามาดําหน้าอ้อมหน้าอ้อมหอมลังอยู่เ <laughs> พราะว่าต่อไปอีกบุตรนี้ก็มันจะเป็นปลาเข่าะอะไรทุ่งนาเนี่ยโดยมันเป็นยับมอเขามาพอ,าอด,ดูการผลิตเลยเนาวะว่า ตัวนั้นมั่งเลยสีได้มากว่าปุ๊บพี่โตกันบ่หรือว่าเอาเท่านี้ยานี่อันตัวที่เหลือที่ปท่านมั่งกะแกบริจาคเงินเพิ่นหรือว่าเหตุฉันนี้บ่ควลควนะเหตุฉันนี้สวะหรือว่าจะไหนสักท่านทีเดียวก็มิจะมั่งมั่งออกไห้เนาะมั่งเก็บไห้เถอะมั่งเก็บใบก่อนเอาเอาดินกระทุบบ่เนี่ยนะเมื่อนี้บ่าได้เหตุบอกเมื่อนี้เหตุได้หน่อยเดียวแจะทาว่าคนกับคนจะมันบุคคล ถาม่างตัวนั้นแล้วก่อนและซีคนดินไปใช้ตรงที่ว่าจะตั้งเครื่องควอัมให้พ่อก้อนที่เรือแหละคันว่ามันเรือจะเอามาทงแจวนี่บ่ะนี้อโอ้เพราะว่าเบิ่งกะชุ่มบัวลายไปไหนเนาะยังนะกับบัวพ่อกับบัวลายประมาณสองสองรถพี่น้องเลยประมาณสองรดประมาณนี้แหละเนาะคันว่าบัวพ่อกะ ถ้าว่าได้ห้องน้ำนี่คุดดินห้องน้ำึ้นมาใช้พอดีเนาะเมือนอืมนองเลยมื่อนี้มีสี่หาคนเขามาเจ้าเมื่อเมื่แล้วมันบอกโดยบอเสนมันเขามาอยู่บ่เหมือนี่บ่อเห็นได้บ่อเศษบ่อเห็นยมืรบ่อเสนนั่นได้อ้พ่อพันยู่พูนได้พ่อพันยู่พูนแหละทางแกงกระเบาเมื่อนี้ส่วนกัน กับเพิ่นเพิน่นจะไปแมนจะไปซอยเรือคุณุกคุณหยาตีที่ว่าจะไดแหละคุณกับมีคือกันแห้งเต็กแห้งนักกว่าเจ้าอีกนันน่ <laughs> ะวิ่งฮอบบอลยูอาน,นั้นก็นดีเป็นยังไ,ไ,ไงเมื่อยบอก บันน้เมื่อยงปกติปกติอยู่เนาะงั้นว่าคือชั่นคือชั่นแห้งเก่าเก่าว่ะสั่นหรือว่าเขานั่งอยู่ซื่อแล้วมันชั่นเนาะคันเขายิ่งครึ่งยิ่งเก่งยิ่งเก่งนี่มันแห้งชั่นแห้งบ่อยอ่ะคันเวลาเขานอนนี่ก็สั่นพ่เขานอนบลับนี่ชั่นสั่นอยู่เนาะอยูเว้นแต่เวลาลับเป็นบ่ เวลาลับกับโบงหัเลยเนาะเพราะว่าเฮาบ่ริหารเนาะเฮาว่าคือสิบ่ตีงดอกเวลาเฮารับนะ่ะถ้าเฮาคิดนี่นะเพราะว่าเฮาบ่มีความรู้สึกหยังเด้สิประมาณนั้นเละว่าะตอนนี้วเวลาลับแล้วมันก็บ,บ่ฮู้สิบตัวเลยเขากฮบบู้ว่ามันสันส่นเลยมันสั่นมีแต่ผู้อยู่ใกล้เท่านั้นที่ฮู้เนาะผู้อยู่นําเท่านั้นพี่น้องเอ้ยที่ฮู้ว่าเวลาอาจรับนี่เพิ่นสิสั่นหรือว่าจังไดหากสรางความคิดของเฮานี่ว่าสิบวัดสั่นเช้านี้ ราะว่า,เ,า,วา,า,เ,าเ,เขาบริหารู้สึกตยู่ดิทางกายเขาบริหารู้สึกแหละคือสี่เปอร์เซ็นต์ว่าปัสไสกับเข่าบวมเหมือนนี่<ด>เข่าเข่าเบิดเนาะเข่าบอลนิ่วอย่างนี้ก็จะกลับไปแล้วว่าเขาเป็นคนผู้มาต,ตามหลังมู่มือนนี่มาได้สางไกลพี่น้องเลยมาได้สางไกลก็เลยแบบมาเยี่ยมเพป็น ดูต้งพูดเ่รฝนตกมาทางนี้แบบตกอยู่หาบโมแห้งตกตกโมแหงตกก้อนตกบ้นดินลายตกไปกระแดดมาใส่เราตกไปกระแดดกับใครเนี่ยอยู่พอเทียบอาจจะมาพอมันทางไปทางมาสบ,บายแน่เคยคาราตกตลอดมาได้ไปนี่มามาได้ เปียกอีก,กุนทางกะโดยมันสินเริจับปันเนี่ยไปกับไรนี่ขันปุ่นตูดินคือ,อยางเปิดเก,กา่าต่อไปนี่ก็สิได้ห้องน้ำได้ขึ้นควนี่ก็โอ้สบายอยู่ดอกอาปะปันเนี่ยเพราะว่าบาเตียงเพื่อนได้บอกเ่าวๆมาอลไรคือสิได้อยู่นนหรอกดีใจนะไม่อาดดีจะได้ปันเนี่ยพี่น้องเลยคือสีบุตรบุญนาน ทีมง,งานบาวตากับเขามาอยู่บ่เขามาอยู่บอกคำบ่คืนเขามาอยู่เขามาอยู่เนาะเห็นเพิ่นยูบัตากันแต่ว่าเพิ่นหนึ่งว่าเพิ่นมาพี่มื่อนี้เพิ่นปนมาบอกเห็นบ่วตากองเสมอตั้งแต่เมื่อที่เลยบ่อคำว่าตอนนั้นหลาไม่ได้เขามาเลยมันบอก มีอีพีเพิ่นกับข้อมินมาหลายนะเพิ่นกับข้อมินมาหลายอยู่ว่าเลยบมคำเราว่าเราอาศัยอารมณ์โพดเราใจห้อนบอกด้วยจังไดเฮากับอู้จ้าคือกันบอกว่าถึงได้เรื่องนะเราเนาะ<ป>มันผ่านแล้วเห็นผ่านไปเรา<ป>ก็ยอมขอโทษเรทั้งเราก็ระก็กกกออกมายอมผิดยอมขอโทษอีพีทุกท่านเนี่ยได้เนาะเหตุจังได้ใช่คนเฮามันกับผิดพลาดทุกคนมันกับผิดพลาดมันกับผิดพลาดกันแหละเนาะไอ้ะเพราะว่าบางบางที่เฮากับ วาว่าก่อนยังปร่ทันได้คิดแ็มนีเนาะมันก็เพื่อนก็สิบพิาดเนี่ยอารมณ์ูบบของเพิ่นนั่นหละมันก็เท่าแล้วแมนเพื่อนมีอายุหลายแล้วเพื่อนเก่าอารมณ์ซูบบเป็นบางช่วงเนาะก็เพื่อนก็ได้ออกมาขอโทษที่ทุกคนไหนน้อยอาจที่จะได้จะได้ยอมว้าไปแล้วยอมพิษเดื๋อมันผ่านไปแล้วก็หายมันผ่านไปที่สําคัญกับม่ได้อาจดีแหละเฮ็ดจะได้ค่ะเราเป็นคนดีอยู่ได้อาจเรา บได้ว่านั่นนี่อกจังไดกะแล้วแตู่้ใหญ่เพื่อนได้ชมป์นี่ก็ดีใจได้น้อยหาเนาะโดยจากแต่ก่อนกับปัจจุบันนี้แตกต่างกันหลายอยู่บ่อนาดก็แตกต่างหลายอยูต่ตกต่างหลายอยู่เนาะจากว่าแต่ก่อนนี้คุตกลุมานี่กั้นใจมามักยันว่า จัลกลมพัดบุจักผลสิพาเขาอันนั้นอันนี้เปียกเครื่องนุ่งของถือเปียกมาตอนนี้ก็ถือว่าได้จำนี้ก็ถือว่าแตกต่างลายเติบเม่ต้องห่วงบี้หาลมมาก,กับญา,าติมันกระแจบมันกัดแน่นน้ำอยู่ได้เนาะอันนี้ก็กว้วงทางรถเขามากกต่อได้หลายขั้นรถบัดนี้เขามาในพี่ก็ดี นี่แต่ดินจีไปทมท่านั้นอีกท่านก็กลัวมันอีกม่ม้อมือนีดันไดใดบดงมากงเนาะบรวด้มั่งมือนีเนาะได้ที่ทมดินได้ใช่ไหรือว่ามีมีช่องว่างหรือบอก่มั่งเนาะบ้านดีแล้วบ้านดีแล้วเป็นเป็นดินแล้วโอ้ให้เอื้อใเ้ผนใหญ่มาแล bon e ้วก่อนบ่อดีวในไดนี่ผนยังพระท่านใน้เห็ดบอลไว้ถั่วไวบวงบ่อ หากได้แต่หลังคาเนาะยังบนห่านบนหิ่งว้เครืออยู่ของกินไว้ถ้วยว้าจานอะไรพี่น้องยังบนท่านได้เล้วตัวนี้อันตัวนี้อันข้อไกบ่บริหายข้อไก่นี่ก็สิีดายก,กันมันบอกดีกว่าปลาหันกอนนีดายนี่ก็สิไดายเบิดอลไเนาะ ทุ่มดินได้ไผ่หมากน้ำชะอันเมื่อวานนี่มีไผ่หม,มากน้ำหมากย่างหมากหลงังอันนี้โอ้ยบ้านกระโดดแล้วมากระโดดแล้วป่านี้มาเห็ดไม่ยะล่าบ่เนี่ฮะหลายคนมีมมบ่บมาเห็นนะแล้วเออเพื่อเห็นเพื่เดียวเพิ่นอันนี้เั็นได้โอ้เก่งอะไรเราก็เห็ดเพืเดียวก็เป็นนี่เห็ดพลเรือนหนึ่นงเขาจูไพ่โดย ตกมาก,กับใครแน่ได้เนา,าะพอบมเปียพอได้รลซุนได้หมอยู่เพันเห็ดเป็นอยู่เลยกันเลยตามภาษาเพิ่นและเพิ่นกระเห็ดซ้ำเพิ่นเห็ดได้ลเลยเพิ่นกระก่งอยู่ตามมีแต่เพิ่นกระเห็ดนันก็เพิ่นกระเห็ดนะโอ้บุคคากระเป้ปบางๆมันจะเรื่องเห็ดตูเป็ดพามบุขาบมเป็นพอได้เพิ่นแหล้เนาะเป็นผู้พาเห็ดแต่ก่อนแอมเอนบ่แล้วใส่ไม้ม,ไมัดไม้แนบเอาพี่น้องเลย เพราะว่าฝนตกมากกับบหัวสัปดาห์จำนึงนี่ก็ถือว่ามันบเปียกก็ได้แล้วน่อยอ่ะอยากนอนบ่ดีว่าจะไหนฝนจะตกบก่เมืม่อยในกระตูเมื่อยนีนไดไหนสองสามมือนะสองสามมือแล้วเมื่อยในกระตูเป็นจังไรกินข่าว่พซ่บเ่มบนแบบปวดกระตูวปวดปวดขา มันปวดมันเมื่อยแบบลอยๆบ่ยอะหรือ,องงว่าเขาตั้งแบบเขาบ่ิจาคิดแบบอยากเห็นอย่างบ่หรือว่ายังไงเป็นน้ำชุ่นดินบ่เนาะเอาว่าเนาะมือหน่ะเนาะชุ่นสู่มืออะไะมือเศ้านี่ก็ชุ่นเพราะมือนั้นเขาบุกมือนประตูนั่นละมานยู่นะว้าตู้ว่าเมื่อยกระสูนขนาดมือนะฮะใส่อยู่จนว่าอดเหนาอดเหนาอยู่เลยเลยได้บางใหญลยอย่งบ่ได้ผก ยันมืดอันแล้วมันโฮมาบัดนี้มือเล็กมือหน่อยโฮมามันเห็นในทางกายห้องพลังหน่อยลงบดเนี่ยกบกระห้องอะไฝนที่ตกยักนี่กระเบื้องนี้ได้พพ่ใหญ่ชอยกระเบื้องนี่เราพัดไทย ยหา่ไปไหว้พุ่นบมาดเนาะกระเบื้อง,งยหา่ไปไหว้พุ่นแล้วพี่น้องเลยต่อไปนี่ก็มีแต่ถารอทังเือยบุคําเพิ่นมาไหว้ถูบวงแล้วก็สิได้มากตันนั้นแลวก็เอาดินไปทมพื้นที่นั่นไห้เพราะว่าดินกันยังโบาลายก็มาช่างมาทมแถวนี้ก็ยันบ่าวพุ่หันเลยจงไวสกอน มื่อวานนี่บ่ามีบุญมีบุญอยู่ในเซนโนเมื่อวานนี่บอกชักระเด้อผู้หากะบูฮู้อะไรเงี้ยคืออย่างเงี้พี่น้องเหราว,ว่าเมื่อวานนี่คือบัมาม,มีบุญใเมื่อวานนี่ป่าบุญบังไฟวาสันบุญบางไฟบ่ใน,นเมืองาหากคือสิแมนอยู่ตอนประมาณบ่าย,ายสามโมงสี่โมงเดี๋ยวนัยินในเสียงบางไฟเขาจูดได้ยินดัง,ง,บบงได้ยินรนบ้านกูได้คือสิบังใหญ่เติบหลังโอ,โอ้โอ้ดูว่าเสียงไม่ชังแล้ว คอยมาแมนบางไฟขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะบมแมนแถวบ้านบ้านจอมเพชรหน่อยแถวเซโนนเ่ลือวะเมื่อวานนี้ดือว่าจังไดแหละมีงานบุญประจำปีบุญลงไฟนะบมแมนบุญพรอปิบุญู้น้องบ่ได้ไปเนาะก็ได้ยินข่าวเพื่อนว่ากันอยู่ได้ยินเพื่อนว่ากันอยู่ว่าบุญดวงไฟ หากต่ว่าบบได้ไปบบได้ไปแล้วอยากท้าพี่ครับน้องขั้นากไปก็โมยากดอกพาไปให้ทีมงานยูทูปพาไปก็ได้ขั้นอยากไปบบไปแล้ว <c oughs> น้องเพิ่งมาหาไม่อยอมมายาม้ำเลยถาเป็นหลับเพิ่นก็ขออนุญาตก็แจ้งก็แจ้งทุกคนแล้วว่าเบิมื่อน,นี้ขอตัวจกักสองสามชั่วโมงไปเที่ยวงานบุญก็ได้อยู่ดอกโอ้ยบ่จะเป็นปานนั้นดอก ยันว่าจะไปเที่ยวเปิดรูปเปิดตาเคยไปอยู่บ่โอ้ยอายุปานินเลยเนะาะหันมาวันเลยเนาะหลายปีแล้วบ่บ,วบ่ได้ไปกะว่าหลายปีเลยบ, <น S 1> บุญในบ,บ้านนี่นะยันว่ามันแตกต่างกันกับเมื่อก่อนกับในปัจจุบันนี่มันแตกต่างก,กันบ่จังซี่มันก็คือเก่าอ,อะไรนะบุญใคร,รก็คือเก่าแต่ก็บ่อยากไปเนี่นะใจคอก็บ่อยากไป บุคิดอยากไปดินไปเที่ยวปานใดเนาะอยากอยู่แบบเงียบๆสบายกว่็มันบอกด้วยทางกายเขาก็บอสมบูรณ์นะครบผอยากไปไทยมันบุคือ,เ,อเก่าเลยเนาะไปลอดเดินวันนี่ก็บผมเขใช่แล้วเอาชีวิตรอดไปด้านนี้ก็ถือ,อ,นนนะอ,อว่าดีชุดๆแล้วมันบ่อยอ่ะโดยป้าบ่าอาะาไรกันดียันว่าไปเบิ่งเปิอดอูเปิดตามันโอ้ต่อหนุก็มีได้ฮะ ไปกัะสันๆเส้นๆกับพวกแต่อายมูไอายคูไอยูไอไ่อสื่อเราจะไปหนึ่งมากกว่าน้อเฮาเบ่คือเก่าแล้วก็มีบ่หมูแถวเชนงเซโนนี่ก็มีอ๋อน้อบ่มีบ่หมู่วันนี้พัดพากันตั้งแต่อายุสิบเจ็ดสิบแปดเนาะตั้งแต่หมูกับหมูที่น้อยๆบ่จนมาเอาเมียอยู่สนามไราดี๋ยวอายุสิบเจ็ดสิบแปดปี กันกระผัดผักกันมาเอาไฟจีจำกันบ่ได้หมูอยู่เชนู้นีบ่บ่แม่มีกบบรบปุ๊ไรดอกหมูขเข้าไปอเอารูกระมีอะางคนื่อนไปย่างย่างกันไปบนจอท่ันกระบุหมูไปอยู่ใส่บางเต๋อก็จำกันได้อยู่ประจักษ์ขันประเทศนจับบ่ได้ดอกะอนุหาสิบปีเนาะครบกันตั้งแต่อนุสิกาสิสบแปดบางเต๋อกัเพื่อนไปเอาลูกระมียบ้านอื่นดูไกลกับเพื่อนบ่ได้มากระมีน้อยอ่ะ ว่าทุกเมื่อนี่มันคันวาวาโบได้ติดต่อกันบูชื่อกันไหนบางเทอนะเพราะว่าชีวิตคนเฮาอายุคนเฮา,เามันเปลี่ยนไปสภาพร่างกายเฮากะอายุชัานหนึ่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปชัานหนึ่งนะเมื่อนี้ลมเย็นดีมือนเนาะจะว่าเย็นยีงบ่คันให้นอนในรับได้นี่ะ <laughs> เนาะเห็ดจะจ่อยพี่น้องเลยนี er ้ถ no, ือว่าย์ยุติกอนเป็นบ่อนโยดินนี่ยุดไปก่อนถ้าเราสถานที่เพื่อนขัวตัวนี้แล้วมั่งตรงนั้นออกได้กะอย่งไดรเห็ดอีกเถื่อนึงเนาะตัวนี้พี่น้องเลยอย่างไกะสู้ๆเด้ออยอาเด้อจอย่างไรก่ะไม่ได้กะถูกทุนไปแหละเพื่อ เบอร์ซีวิตเท่านี้แหละจังไลก็สู้ๆต่อไปพี่น้องเลยเนาะทางเฮากะทางเฮากะสิได้กรับก่อนเด้อปนีดเด้อเวียนมาเยี่ยมมายามจังไลก็ให้อยู่ดีมีเฮงเด้ออาจเด้อโดยโดยให้หายไปไปพญักงานลูกค้ากะโดยให้เช้าไปไปให้ดีไปไปพี่น้องเลยอ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้กะเวียนมาเยี่ยมยามถามข่าวทางในอาจเพื่อนเนาะก็ขอขอบใจน้ำเบบีซีเบอร์สกุลสุขคนน้ำพ่อแม่พี่น้องเบอร์ตุกทานอะไรที่เขามาเบิ่งมาชม มาติดตามให้กำลังใจทางบากกับไพ่ตั้งแต่ต้นตลอดมาพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้เนาะทางบากักไพ่ขอตัวจุบคลิปไว้ขอตัวกราบก่อนพี่น้องเลยเนาะไว้พบกันใหม่ในะคลิปต่อไปหรือว่าไอพี่ต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าก็ว่าสบายดี